ก็สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Prison Break ซีซั่นที่ สี่ นะครับ อี พี ที่ สี่ถึงหก แต่ว่าก่อนจะไปดูหนังนะครับ นี่ครับป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลไอตัวป๊อปคอร์นเนี่ยมันจะไม่เหมือนป๊อปคอร์นทั่วไปนะครับ ตัวป๊อปคอร์นเนี่ยมันจะออกกลมๆ แล้วมีคาราเมลเคลือบเยอะเป็นพิเศษ แล้วมันจะกรอบกว่าป๊อปคอร์นทั่วไป แล้วป๊อปคอร์นปกติเนี่ยมันจะมีเหนียวบ้างกรอบบ้างใช่ไหมแต่ไอเนี่ยกรอบทุกเม็ด ใครสนใจเนี่ยก็สั่งกันมาได้ครับที่ Shopee ก็สามารถคลิกสั่งที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าสั่งแล้วเนี่ยเราก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับ ตอนนี้ทางไมเคิลก๊อปซิลล่ามาได้แล้วหนึ่งใบ มันยังเหลือซิลล่าอยู่อีกห้าใบ ที่พวกเขาต้องตามหากันต่อ ตอนนี้พวกเขาก็มาตามหาผู้ถือการ์ดคนที่สอง ทางไมเคิลเนี่ยที่ถ่ายคลิปมาได้ แต่ว่าโทรศัพท์ของสมัยนั้นนะภาพมันแตก กล้องเนี่ยมันยังไม่ชัดเท่าไหร่ พอลองปริ้นรูปออกมาจากโทรศัพท์ ภาพมันก็แตกครับ มองแทบไม่รู้เรื่องเลย มาที่รูปแรกพวกเขาก็เริ่มแกะรอยจากรูปนั้น มันก็เป็นรูปทะเบียนรถ แต่ด้วยความที่ภาพไม่ชัด มันก็ไม่เห็นป้ายทะเบียนของรถเลย มาโฮนเขาก็ชี้ให้ดูว่าที่รถเนี่ยมันมีสติกเกอร์เป็นรูปธง แล้วธงเนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์ของทูต ไมเคิลก็เลยสั่งให้เกนครับลองขยายรูปภาพนี้ดู มันเป็นรูปธงชาติของตุรกี ไมเคิลก็เลยสั่งให้หาสถานกงสุลของตุรกีครับว่าตั้งอยู่ที่ไหน แล้วหัวหน้าของสถานกงสุลก็มีชื่อว่าอีโลทาบัก พวกไมเคิลก็คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้ถือการ์ดคนที่สอง แล้วตอนนี้พวกเขาก็มาดักรอกันแถวกงสุล แล้วไมเคิลก็เจอเป้าหมายแล้ว เกนโทรมาบอกไมเคิลครับว่าตอนนี้เขากำลังก๊อปข้อมูลอยู่ ไมเคิลก็คิดว่าแสดงว่าคนนี้ต้องพกการ์ดมาด้วย จากนั้นครับก็มีผู้หญิงเดินลงมาจากรถ แล้วเธอก็เดินเข้ากงสุลไป พอเธอเดินเข้ากงสุลไปเนี่ยเกนก็โทรมาบอกว่าตอนนี้สัญญาณมันหายไปแล้ว มันก็ทำให้ไมเคิลรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ถือการ์ด แต่เป็นผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้ถือการ์ดคนที่สอง ลิงเขาก็ขับรถมาใกล้มาก จนการ์ดของเธอเนี่ยเริ่มสังเกตละ ลิงก็เลยต้องขับรถหนีออกไปก่อน กลับมาดูที่ฐานครับ ดอนโทรมาบอกซาร่าว่าตอนนี้บูธตายแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็นคนในองค์กรฆ่า ซาร่าเธอก็ช็อกครับที่ได้ยินเรื่องนี้ ตอนนี้ครับพวกไมเคิลก็มาดักรอเตรียมจะก๊อปข้อมูล พวกเขาเนี่ยกะจะให้ซูเคเป็นคนลงมือ แต่พอมาโฮนเห็นการ์ดของเธอ เขาก็สั่งห้ามซูเคไว้ก่อน มาโฮนบอกว่าเห็นผู้ชายสามคนใส่สูทนั่นหรือเปล่า ที่ยืนล้อมเธอเป็นรูปสามเหลี่ยม พวกองค์กรเนี่ยจะจ้างคนพวกนี้มาเป็นพิเศษ ซูเคเนี่ยเข้าใกล้เธอในสภาพแบบนี้ไม่ได้แน่ พวกเราเนี่ยต้องหาวันอื่น และตอนนี้ครับทีแบ็กก็มาที่ตึกที่ไมเคิลอยู่เหมือนกัน ย้อนความกันก่อนนะครับว่าทำไมทีแบ็กมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จากที่ทีแบ็กออกมาจากคุกโซนาได้ แกะข้อความที่อยู่ในหนังสือนกของวิดเลอร์ เอกสารปลอมครับที่วิดเลอร์เตรียมเอาไว้ สารเนี่ยก็ปลอมเป็นชื่อคนที่มีชื่อว่าโคไฟเฟอร์ วิดเลอร์เนี่ยมีแผนการจะทำอะไรบางอย่างนั่นตายซะก่อนครับแบ็กเนี่ยมันก็เลยสวมรอยเป็นโคไฟเฟอร์แทน โคไฟเฟอร์เนี่ยมันก็คือนักขายอันดับหนึ่งของบริษัทที่มีชื่อว่าเกตก็เลยมาที่บริษัทนี้ มันก็บังเอิญว่าที่พวกไมเคิลอยู่ที่นี่พอดี พวกไมเคิลเห็นทีแบ็กเขาก็เลยรีบตามจะไปจับทีแบ็กพวกเขารู้ว่าทีแบ็กเนี่ยมันมีหนังสือนกของวิดเลอร์อยู่ สื่ออันนั้นจะมีแผนการที่จะบุกเข้าไปในอาคารอาคารที่ใช้สำหรับอ่านซิลล่าเพื่อนกับลิงก็วิ่งตามครับแบ็กบอกแน่นอนครับกูต้องวิ่งอยู่แล้วครับวิ่งหนีเนี่ยทีแบ็กก็แอบโยนหนังสือนกทิ้งข้างทางเขาก็มาแอบครับลิงก็ตามมาเจออยู่ดีซึ่งก็ถามเขาว่าทำไมทีแบ็กถึงมาที่นี่ ตอบกวนตีนจัดเลยแบ็กมันก็บอกว่ามันเนี่ยจะเป็นดาราหนังมียามครับเริ่มสังเกตเห็นพวกไมเคิลคนนี้ก็สงสัยว่ามันจะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า ก็เลยวอเรียกพวกมาเพิ่มเพื่อนก็ถามทีแบ็กครับว่าตำราดูนกของวิดเลอร์เนี่ยอยู่ที่ไหน แบ็คมันก็ทำมึนทำเป็นไม่รู้เรื่องก็ค้นตัวทีแบ็คครับแต่ก็ไม่เจออะไรเห็นว่ายามเนี่ยกำลังเดินมาดูเลยบอกว่าให้ลิงเนี่ยถอยกันก่อนพวกเราเนี่ยค่อยตามหาทีแบ็คกันใหม่ก็ยอมถอยครับแต่ว่าขอสักทีหนึ่งมันกลัวส้นตีนเหลือเกินคู่เนี่ยก็เดินจากไปแบ็คเองก็วิ่งเหมือนกันครับแต่เขาเนี่ยแอบไปเอาหนังสือที่โยนทิ้งไว้ก่อนหน้านี้นี้พ่อนักฆ่าเขาก็มาถึงที่ลอสแอนเจลิสแล้วฆ่าคนนี้มีชื่อว่าไวแอดไวแอดเนี่ยเขาก็บอกทางองค์กรว่าส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับซาร่ามาทั้งหมดเกิดมีอะไรคืบหน้าทางทีมของไมเคิลก็ตามสืบเรื่องผู้ถือการคนที่สองครับว่าจะมีตารางนัดหมายไปที่ไหนหรือเปล่าเพราะพวกเขาเนี่ยจะหาแผนเข้าถึงตัวเธอซูเคก็บอกว่าพวกเราเนี่ยไม่มีเวลาคิดมากขนาดนั้นซูเคสังเกตเห็นตอนนั้นตอนที่พวกเราจะไปขโมยข้อมูลแล้วตอนนั้นเธอก็ถือกระเป๋าเดินทางกำลังจะเตรียมไปที่ไหนแน่ๆเพราะฉะนั้นซูเคก็เลยบอกว่าพวกเราต้องรีบเกนก็เลยบอกว่าตอนนี้เรายังมีโอกาสอยู่มันมีงานการกุศลวันนี้ครับแล้วเธอก็จะไปที่งานการกุศลนั้นด้วยไมเคิลเขาก็เลยคิดว่างั้นเราก็ต้องบุกไปที่งานนี้เกนบอกว่างานการกุศลที่เธอจะไปเนี่ยมีชื่อว่า Eagle and Angel มาโฮนเขาได้ยินชื่องานการกุศลงานนี้ก็คุ้นเหลือเกินมาโฮนเขาก็บอกว่าถ้าตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะเรียกพวกนี้ว่า Eagle แล้วพวกญาติหรือเมียของตำรวจที่เสียชีวิตคนพวกนี้จะถูกเรียกว่า Angel ซึ่งมันเป็นงานการกุศลบริจาคให้กับตำรวจแล้วมาโฮนก็บอกว่างานนี้ตำรวจครึ่งหนึ่งของ แอล เอ จะอยู่ที่นั่นเอาละครับพวกไมเคิลต้องบุกเข้าไปในดงตำรวจแล้วพวกไมเคิลจะรอดกันหรือเปล่าพวกเขาตอนนี้ก็ไปแกะเอาแม่เหล็กที่อยู่ในลำโพงเพื่อสลับใช้ในการขโมยไมเคิลบอกว่าของชิ้นนี้เราหาซื้อตามตลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นครับต้องขโมยอย่างเดียวแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะเตรียมบุกเข้าไปในงานการกุศลแล้วงานนี้ซาร่าเธอก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะซาร่าเนี่ยเธอยังเสียใจกับเรื่องที่เป็นต้นเหตุให้บูธตายอยู่เลยเธอก็เลยจะขอนั่งทำใจที่ฐานก่อนมาดูทางด้านทีแบ็กกันบ้างครับตอนนี้เขาก็ปลอมตัวเป็นโคไฟเฟอร์แล้วก็ตีเนียนเข้ามาทำงานที่นี่เลยและอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทีแบ็กมาทำงานที่นี่ก็เพราะว่าเรื่องเงินด้วยเงินที่บริษัทนี้จ้างก็ค่อนข้างเยอะพอทีแบ็กแนะนำตัวอะไรกันเสร็จพนักงานเนี่ยก็พาทีแบ็กไปที่ห้องทำงานของเขาพนักงานก็บอกว่านี่ไงห้องที่ทีแบ็กขอมาและเขาก็เดินออกไปทีแบ็กเขายังงงๆอยู่เลยว่าวิดเลอร์เป็นคนเลือกห้องนี้เองเลยเหรองั้นก็แสดงว่าห้องนี้ต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆพอลองเปิดดูในหนังสือเลขห้องกับเลขในหนังสือเนี่ยมันก็ตรงกันทีแบ็กเขาก็เลยคิดว่าจะเริ่มสืบจากที่นี่แล้วว่าวิดเลอร์มีแผนอะไรซาร่าตอนนี้ที่รออยู่ที่ฐานเธอก็ทำใจไม่ได้ครับเรื่องที่บูธตายก็เลยมาที่บาร์แห่งหนึ่งซาร่าเธอก็สั่งเหล้ามาครับแล้วก็มานั่งปรับทุกข์กับเจ้าของร้านแล้วก็มีคนมาจีบซาร่าครับแต่ว่าเธอไม่สนใจมันก็เลยขโมยบัตรเครดิตของซาร่าไปแทนแล้วบัตรเครดิตใบนั้นก็เป็นบัตรของบูธแล้วตอนนี้ครับทีมของไมเคิลลิงซูเคก็บุกเข้าไปที่ที่หนึ่งครับเพื่อจะไปขโมยของลิงเขาก็ปีนไปแถวๆกล้องวงจรปิดแล้วก็เอาแม่เหล็กที่งัดมาจากลำโพงเอามาแปะไว้แม่เหล็กตัวเนี้ยมันก็ทำให้กล้องวงจรปิดใช้งานไม่ได้ส่วนทางซูเคที่ตัดรั้วเหล็กเสร็จพวกเขาก็บุกเข้าไปพอเข้าไปได้ทุกคนก็ช่วยกันหาของที่ตามหาครับแล้วก็เจอจนได้มันก็คือตาของตำรวจนั่นเองและไอ้ตาตำรวจเนี่ยก็คือสิ่งที่ไมเคิลต้องการมาขโมยและตอนนี้ครับที่งานการกุศลลิงไมเคิลมาโฮนพวกเขาตอนนี้ปลอมตัวเป็นตำรวจเดินเนียนเข้ามาในงานแล้วในงานครับตำรวจอย่างเยอะและตอนนี้ผู้ถือการ์ดเธอก็มาที่งานนี้เหมือนกันไมเคิลเขาก็เดินไปติดเครื่องขโมยข้อมูลที่โต๊ะที่เธอจะนั่งที่โต๊ะเนี่ยมันจะมีป้ายชื่อเขียนบอกอยู่นะครับว่าใครจะนั่งตรงไหนมันก็เลยทำให้ไมเคิลรู้ว่าเธอเนี่ยจะนั่งโต๊ะนี้พอติดเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับแต่ว่าตอนที่เดินกลับดันไปเดินชนตำรวจที่หายแล้วครับไมเคิลและตำรวจคนนี้ก็ถามไมเคิลว่าไมเคิลเนี่ยอยู่สถานีไหน ไมเคิลตอบไม่ถูกครับเขาก็เลยตีหน้าเศร้าแล้วก็บอกว่าไอ้คนที่อยู่ในรูปพวกนั้นนะเป็นเพื่อนของเขาไมเคิลก็เลยขอตัวออกมาก่อนก็เลยรอดไปได้ครับจากนั้นก็เริ่มพิธีเปิดงานพิธีกรเนี่ยก็บอกให้ทุกคนในที่นี้ไว้ทุกข์ให้กับตำรวจที่เสียชีวิตไปทุกคนในงานเนี่ยก็เลยต้องถอดหมวกไว้อาลัยพวกไมเคิลเนี่ยก็เลยต้องก้มหน้าก้มตาเพราะว่าถ้าตำรวจจำพวกเขาได้ก็จบเลยแล้วมันก็มีการ์ดของผู้ถือการ์ดเขาเนี่ยเหมือนจะจำหน้าของลิงได้กำลังจะเดินเข้าไปหาลิงครับลิงก็เลยต้องถอยออกมาก่อนพอกล่าวพิธีอะไรเสร็จแล้วก็เริ่มกินเลี้ยงกันไมเคิลเขาก็โทรถามเกณฑ์ว่าเป็นไงบ้างเกณฑ์เขาก็บอกว่ากำลังคัดลอกข้อมูลอยู่ทุกอย่างก็เหมือนจะราบรื่นครับจากนั้นก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผู้ถือการ์ดเป็นนายพลครับที่โทรเข้ามาสั่งให้เธอไปประเทศลาวก็ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับผลประโยชน์ขององค์กรนี่แหละเธอก็เลยต้องออกจากงานนี่ทันทีแล้วสัญญาณข้อมูลก็หายไปครับเกณฑ์เนี่ยยังโหลดข้อมูลไม่ทันเสร็จเลยลิงที่หนีออกมาจากงานเขาก็โทรให้แบทขับรถมารับการ์ดที่เดินตามออกมาเนี่ยเขาก็มาดักลิงไว้ก่อนที่ลิงจะหนีลิงก็เลยถามว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจการ์ดบอกว่าเขาเนี่ยทำงานให้กับองค์กรแล้วเรื่องนี้ทางองค์กรจะจัดการเองแบทเขาก็เดินเข้ามาแทงการ์ดคนนั้นเพื่อช่วยลิงลิงเขาก็แทงซ้ำอีกการ์ดก็เลยตายจากนั้นลิงก็รีบโทรบอกไมเคิลโทรบอกว่าเขาเพิ่งฆ่าการ์ดไปคนหนึ่งให้ไมเคิลรีบจัดการเรื่องการ์ดด่วนเลยไมเคิลก็เลยบอกกับลิงว่าปล่อยให้คนอื่นเจอศพไปเลยเดี๋ยวที่เหลือเขาจัดการเองมาโฮนเขาก็เดินไปคุยกับการ์ดอีกคนหนึ่งมาโฮนบอกว่าเนี่ยมีคนของพวกคุณโดนฆ่าอยู่ด้านนอกและเขาเนี่ยก็สั่งห้ามทุกคนออกจากที่นี่จนกว่าจะหาตัวคนร้ายเจอมาโฮนก็ทำเนียนครับบอกให้ไมเคิลเนี่ยเฝ้าเธอไว้แล้วมาโฮนเนี่ยก็ไปกับการ์ดอีกคนหนึ่งเพื่อพาไปดูศพจากนั้นเกนเขาก็เริ่มก๊อปข้อมูลอีกรอบหนึ่งพอเขาก๊อปข้อมูลจนเสร็จเขาก็ส่งข้อความมาบอกไมเคิลว่าเรียบร้อยแล้วพอแผนของไมเคิลสำเร็จเขาก็ชิ่งหนีทันทีแล้วการ์ดของเธอเนี่ยก็ตามให้หนีออกจากที่นี่ตอนนี้คนขององค์กรโทรบอกไวแฮกว่าบัตรเครดิตของบูธเนี่ยโดนรูดที่ผับแห่งหนึ่งเขาก็เลยต้องรีบไปที่นั่นพอไปถึงเนี่ยเขาก็ถามกับเจ้าของผับว่ารู้จักคนในรูปมั่งหรือเปล่าแต่เจ้าของร้านเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอไม่เคยเห็นเลยและที่เธอตอบอย่างนั้นครับก็เพราะว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าไอ้คนเนี้ยมันมาไม่ดีแน่แล้วตอนนี้ซาร่าเธอก็เข้าห้องน้ำกำลังจะกลับแล้วแล้วซาร่าเธอก็เดินออกไปด้านหลังร้านก็เลยรอดออกไปได้ตอนนี้ทางไมเคิลก็กลับมาที่ฐานเขาก็ถามกับเกณฑ์ว่าเนี่ยได้ข้อมูลมาครบแน่หรือเปล่าเกณฑ์เขาก็ตอบเลยครับว่าแน่นอนไมเคิลก็เลยถามว่าซาร่าเธออยู่ที่ไหนเกณฑ์เนี่ยก็บอกว่าไม่รู้เขาไม่ได้มีหน้าที่เฝ้าซาร่าสักหน่อยแบทบอกว่าตอนนี้พวกเราไปฆ่าคนขององค์กรและไอ้พวกองค์กรเนี่ยมันต้องสงสัยว่าเป็นฝีมือพวกเราแน่ๆดอนก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาจัดการเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรจะไม่สงสัยพวกเราลูกน้องเนี่ยก็ไปรายงานกับนายพลว่าเรื่องการ์ดที่โดนฆ่าเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องการเมืองพวกตำรวจรายงานให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วคนที่โดนฆ่าก็คือหัวหน้าของงานการกุศลแต่ว่าการ์ดคนนี้ดันเข้าไปขวางก็เลยโดนแทนนายพลก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรมาดูทางแก๊งของไมเคิลกันต่อครับตอนนี้พวกเขามีข้อมูลของซิลล่าทั้งหมดสองใบแล้วจากทั้งหมดหกใบแล้วพวกเขาเนี่ยต้องตามหาคนที่สามต่อว่าเป็นใครแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วตอนนี้ครับมาโฮนก็มาขอร้องให้เกณฑ์ช่วยเขาหน่อยเขาเนี่ยอยากให้เกณฑ์เข้าไปที่ฐานข้อมูลของ เอฟ บี ไอ แล้วก็สืบประวัติของคนที่มันฆ่าลูกชายของมาโฮนให้หน่อยมาโฮนก็บอกรูปพรรณสันฐานไปครับแล้วก็เอารูปสเก็ตมาให้เกณฑ์ด้วยเขาอยากให้เกณฑ์เนี่ยช่วยหาข้อมูลของไอ้คนนี้ไมเคิลก็โทรไปหาซาร่าก็เป็นห่วงครับว่าเธอหายไปไหนซาร่าเนี่ยเธอก็บอกว่ากำลังจะกลับแล้วแล้วนักฆ่าเนี่ยก็เดินตามมาเจอซาร่าจนได้ดอนเขาก็เดินมาดูรูปที่ไมเคิลปริ้นออกมา ดอนบอกว่าเขารู้จักคนในรูปคนนี้ และคนนี้ทำงานตึกเดียวกับเขา มีชื่อว่ากิฟฟิน เป็นหัวหน้ากระทรวงการคลัง และพวกไมเคิลก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ถือการ์ดคนที่สามไมเคิลก็เลยบอกว่างานเนี่ยต้องให้ดอนเป็นคนทำงานแล้วแหละ แล้วต้องให้ดอนเนี่ยหาเรื่องไปเจอคนนั้นให้ได้ ไมเคิลบอกว่าดอนเนี่ยจะอ้างว่าอะไรก็ได้ ก็อย่างเช่นเรื่องกลุ่มอากอยดักที่ขโมยเงินของประเทศนี้ไปใช้อะไรประมาณนี้ ขอแค่หาเรื่องไปคุยกับคนนี้สักสองนาทีก็พอ ดอนเขาก็ต้องยอมครับเพื่อให้งานนี้มันสำเร็จ ตอนนี้ครับทางมาโฮนเขาก็มารอที่ร้านอาหารร้านหนึ่งมาโฮนเนี่ยนัดเจอกับเมียของเขาเพื่อที่จะมาถามเมียเขาว่าใครที่มันเป็นคนฆ่าลูกชายของเรามาโฮนเขาก็เปิดให้ดูรูปทีละคน แล้วเมียของมาโฮนเนี่ยก็ชี้ว่าไอ้คนนี้แหละที่มันฆ่าลูกชายของเรา ทั้งคู่เนี่ยก็เลยเริ่มปรับทุกข์ แล้วเมียของมาโฮนก็ต้องการให้เขาเนี่ยตามล่าไอ้คนที่มันฆ่าลูกชาย ตัดมาดูทางซาร่ากันบ้างครับ ตอนนี้ไวแอดเขาเจอกับซาร่าแล้วเขาก็เลยสะกดตามรอยซาร่าไป พอซาร่าเธอเริ่มรู้ตัวว่ามีคนตามเธอมา เธอก็วิ่งเลยครับ เธอก็เลยวิ่งตัดถนนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วรถมันก็เยอะมาก มันก็ทำให้ไวแอดเนี่ยตามซาร่าไม่ทัน ซาร่าเธอก็เลยรอดไปอีกแล้ว ทีแบ็กเนี่ยหลังจากที่เขามาแฝงตัวที่บริษัทแห่งนี้ เขาก็ยังคิดไม่ออกครับว่าทำไมวิลเลอร์ต้องมาที่นี่ ที่นี่มันมีอะไรกันแน่ และไอ้พนักงานผู้ชายคนนี้ครับเขาก็เริ่มไม่ชอบทีแบ็กแล้ว เพราะว่าทีแบ็กเนี่ยเอาแต่พูด ไม่ยอมทำส้นตีนอะไรเลยครับ แล้วเขาก็เริ่มหมั่นไส้ทีแบ็กพอพนักงานคนนี้ออกไป กาแฟที่ทีแบ็กกินมันก็หกใส่หนังสือดูนก มันก็เป็นหมึกที่ซ่อนอยู่ครับโผล่ออกมา ทีแบ็กเขาก็เอากาแฟมาเช็ดหนังสือ มันก็เป็นภาพวาดอะไรบางอย่าง กลับมาดูที่ฐานกันบ้างซูเคเขาอยากตามหาทีแบ็กเพราะว่าตำราดูนกเนี่ยมันอยู่ที่ทีแบ็กแน่ๆ แล้วตำราดูนกมันก็เป็นแผนการที่สลับบุกเข้าไปในตัวอาคาร แล้วพอพวกเราเข้าไปในอาคารนั้นได้ เราก็จะอ่านข้อมูลของซีล่าได้เหมือนกัน จากนั้นเนี่ยพวกเราก็จะได้ไปอิสระสักที ซึ่งไมเคิลเขาก็เห็นด้วยกับซูเคครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยต้องการตำราดูนกที่ทีแบ็กมีจริงๆ ไมเคิลเขาก็เลยให้แบทกับซูเคเนี่ยไปตามหาทีแบ็กตรงจุดที่พวกเราเจอทีแบ็กตอนล่าสุด ก็ให้สองคนนี้ไล่ไปถามทุกตึกเลย แล้วตอนนี้ครับดอนเขาก็มาติดต่อกับผู้ถือการ์ดคนที่สามแล้วก็เหมือนที่ไมเคิลบอกดอนเนี่ยอ้างเรื่องกลุ่มอากออีดักที่ขโมยพันธบัตรรัฐบาลไป แล้วผู้ถือการ์ดเนี่ยเขาก็เดินไปที่ตู้เซฟของเขา แล้วตอนนี้สัญญาณมันก็ยังเงียบอยู่เลย แต่พอเขาเปิดตู้เซฟออกมาครับมันก็มีสัญญาณ แล้วการ์ดใบที่สามเนี่ยอยู่กับเขาแน่นอน แล้วก็อยู่ในตู้เซฟ แต่พอปิดตู้เซฟปุ๊บสัญญาณมันก็หายไป กิฟฟินเขาก็บอกว่าถ้าเรื่องที่ดอนเล่ามามันสำคัญจริงๆ เดี๋ยวหัวหน้าของดอนเนี่ยจะเล่าให้เขาฟังเอง เพราะว่าตอนบ่ายเนี่ยเขาจะมีประชุมกับหัวหน้าของดอนด้วย แล้วตอนนี้เขาก็อยากให้ดอนไปแจ้งเรื่องนี้ไว้กับเลขาของเขา แล้วก็ไล่ดอนออกไป พอดอนออกมาเนี่ยเขาก็โทรถามกับไมเคิลว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ข้อมูลมาหรือเปล่า ไมเคิลเนี่ยก็บอกว่ามันมีสัญญาณแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป ดอนเขาก็เลยคิดว่างั้นการ์ดเนี่ยมันน่าจะอยู่ในตู้เซฟใบนั้นแน่ๆ และตู้เซฟอันนั้นมันก็ดันกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อีก ไมเคิลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเอง ไมเคิลต้องการแค่พิมพ์เขียวของอาคารนั้นมาให้เขาก็พอ ดอนก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวกูเอามาให้ แล้วเขาก็วางสายไป ตอนนี้ซาร่าเธอก็กลับมาที่ฐาน เธอก็บอกกับไมเคิลว่ามีคนตามเธอมาด้วย ซาร่าเธอบอกว่าไอ้คนนั้นมันน่าจะตามเธอมาไม่ทัน ลิงก็เลยถามว่าหน้าตาของไอ้คนนั้นมันเป็นยังไง ซาร่าเธอกำลังอธิบายเลยครับ มาโฮนก็เอารูปมาให้ดูแล้วถามว่าใช่ไอ้คนนี้หรือเปล่า ซาร่าเธอยืนงงอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเธอก็บอกว่าไอ้คนนี้แหละที่ตามฆ่าเธอ มาโฮนก็บอกว่าไอ้คนนี้แหละที่มันฆ่าลูกชายเขา แล้วตอนนี้มันก็ตามฆ่าพวกเราทุกคน มาโฮนเขาก็มาคุยกับซาร่าสองคนครับ เขาก็ถามกับซาร่าว่าเนี่ยเธอออกไปไหนมา ซาร่าเธอบอกว่าตอนนั้นเธอกำลังเดินอยู่บนถนน แล้วก็กำลังจะกลับมาที่ฐาน แต่ก่อนหน้านั้นเธอไปที่บาร์แห่งหนึ่ง นั่งอยู่ที่นั่นประมาณสามชั่วโมงมาโฮนก็ถามซาร่าว่าเธอเนี่ยจ่ายเงินสดหรือเปล่าซาร่าเธอบอกว่าใช่เธอเนี่ยจ่ายเงินสดแต่เธอบอกว่าบัตรเครดิตของบูธเนี่ยหายไปไหนไม่รู้มาโฮนก็เลยคิดว่าต้องเป็นเพราะไอ้บัตรเครดิตใบนี้แน่ๆแล้วตอนนี้ครับดอนก็เอาพิมพ์เขียวมาให้ไมเคิลเพื่อที่เขาจะวางแผนบุกเข้าไปในอาคารไมเคิลเนี่ยเขาก็ถามเรื่องระบบความปลอดภัยของตัวอาคารแล้วก็พวกยามรักษาความปลอดภัยเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างแล้วพอได้ข้อมูลมาแล้วไมเคิลก็ถามเรื่องตู้เซฟต่อดอนเขาก็วาดรูปให้ดูครับว่าตู้เซฟเนี่ยมันมีสัญลักษณ์แบบนี้ไมเคิลเนี่ยเขาก็ให้เกณฑ์หาข้อมูลดูมันก็เป็นตู้เซฟที่ต้องใช้สแกนลายนิ้วมือเปิดแล้วต้องเป็นนิ้วคนเท่านั้นด้วยถ้าจะให้ลอกลายนิ้วมือมาเปิดก็ไม่ได้เครื่องเนี่ยมันจะรู้ทันทีว่าไม่ใช่ลายนิ้วมือของคนและอีกอย่างก็คือยังมีรหัสสิบสองหลักอีกแล้วถ้าพวกเขาทำอะไรผิดพลาดสัญญาณเตือนมันก็จะดังทันทีไมเคิลบอกว่าพวกเราเนี่ยสามารถเจาะตู้เซฟนั้นได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานพอสมควรดอนบอกว่าเขาเนี่ยสามารถพาพวกไมเคิลไปที่โรงจอดรถได้แต่เรื่องที่ไมเคิลต้องหาทางไปถึงชั้นสิบเนี่ยพวกเขาต้องหาทางกันเอาเองแต่มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่พวกเขาจะเจาะตู้เซฟและไม่ให้มีใครในที่ทำงานรู้ตัวเพราะเสียงมันดังมากไมเคิลเขาก็ถามว่าห้องถัดไปเนี่ยมันห้องทำงานของใครดอนเขาบอกว่าชื่อแซมครับอยู่กระทรวงยุติธรรมแล้วไมเคิลเนี่ยเขาก็คิดแผนที่จะก๊อปข้อมูลการ์ดใบที่สามออกแล้วตอนนี้ทางมาโฮนก็ตามสืบเรื่องไวแอดว่าไวแอดเนี่ยมันหาตัวซาร่าเจอได้ยังไงเขาก็ให้เกณฑ์เช็คข้อมูลครับว่ามีการใช้บัตรเครดิตของบูธประมาณ สิบโมงครึ่งที่บาร์ที่ซาร่าอยู่มาโฮนเขาก็ถามซาร่าว่าเธอเนี่ยเจอไวแอดตอนไหนซาร่าเธอก็บอกว่าประมาณ สิบเอ็ดโมงมาโฮนเขาสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาว่าถ้าไวแอดเนี่ยมันอยู่ที่พักแล้วได้รับข้อมูลจากนั้นก็มาตามหาซาร่ามันก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีและความเร็วรถบนถนนแถวนั้นที่ใช้ได้ก็ประมาณ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงแสดงว่าที่พักของไวแอดเนี่ยจะอยู่ห่างจากบาร์นั้นประมาณ เก้า ไมล์แล้วไวแอดเนี่ยมันต้องอยู่กับโรงแรมที่ติดกับทางหลวงเพื่อที่จะเดินทางได้สะดวกทางแบทกับซูเคที่กำลังตามหาตัวทีแบ็กอยู่เขาก็ขึ้นมาที่ตึกที่ทีแบ็กอยู่พอทีแบ็กเห็นสองคนนี้เขาก็รีบแอบซูเคเขาบอกกับประชาสัมพันธ์ว่าพวกเขาเนี่ยมาจากบริษัทประกันมาตามหาคนในรูปเพราะคนในรูปเนี่ยมันได้รับมรดก หนึ่งแสนดอลลาร์แล้วพวกเขาเนี่ยจะให้รางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สำหรับคนที่แจ้งเบาะแสว่าคนในรูปเนี่ยอยู่ที่ไหนเธอเนี่ยก็คิดอยู่สักพักครับแต่สุดท้ายเธอก็บอกว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็นคนที่อยู่ในรูปเลยทีแบ็กกับซูเคเนี่ยก็เลยเดินกลับไปจากนั้นเนี่ยเธอก็เข้ามาหาทีแบ็กเธอบอกว่าเธอจะขอเช็คเงินเดือนของทีแบ็กครับเพื่อเป็นการตอบแทนทีแบ็กก็ไม่เอาดิเธอก็เลยขอเปลี่ยนครับเป็นเงิน สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทีแบ็กมันก็เลยโอเคครับเพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้ขายของอยู่แล้วตอนนี้ไมเคิลก็มาเตรียมอุปกรณ์ครับมันก็มีผงอลูมิเนียมครับกับไอออนออกไซด์เอามาผสมกันแล้วไมเคิลเนี่ยเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดึงที่เก็บเสียงออกมันก็ทำให้เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เสียงดังกว่าเดิมเยอะมากส่วนดอนเนี่ยเขาก็โทรหาแซมครับเพื่อนัดกินข้าวและอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเปิดทางให้พวกไมเคิลเข้าไปที่นั่นก่อนจะไปที่นั่นเนี่ยไมเคิลก็โทรถามแบทกับซูเคว่าเจอทีแบ็กบ้างหรือเปล่าทั้งคู่เนี่ยก็บอกไม่เจอเลยไมเคิลก็เลยบอกว่าช่างเรื่องทีแบ็กมันก่อนตอนนี้พวกเราจะเริ่มไล่ล่าการ์ดใบที่สามกันแล้วแล้วไมเคิลก็เรียกตัวแบทกับซูเคกลับมาครับตอนนี้ครับดอนก็พาพวกไมเคิลมาส่งที่โรงจอดรถตรงลิฟต์เลยไมเคิลแบทซูเคลิงเขาก็ขึ้นลิฟต์ไปซูเคเขาก็แกะแผงวงจรในลิฟต์ออกแล้วเขาก็ต่อไฟเพื่อไม่ให้ลิฟต์จอดที่ชั้นไหนเลยตอนนี้ทางดอนก็มาเจอกับแซมตามที่นัดกันไว้ ดอนกับแซมเนี่ยเขาออกไปกินข้าวด้านนอกตอนกำลังจะเดินออกไปครับดอนเขาก็แอบเอาหมึกสีดำมาเทใส่พรมหน้าห้องของแซมแล้วตอนนี้ทางไมเคิลกับลิงก็ปีนขึ้นไปที่ช่องระบายอากาศส่วนซูเคกับแบทเขาก็ปลอมตัวเป็นพนักงานทำความสะอาดซูเคเขาก็เดินมาที่หน้าห้องครับเขาก็บอกกับเลขาว่าตรงนี้มันมีหมึกสีดำเลอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อยแบทเขาก็เดินมาเสียบปลั๊กเครื่องดูดฝุ่นไมเคิลกับลิงเนี่ยเขาก็มาถึงที่ห้องนี้แล้วเหมือนกันจากนั้นไมเคิลก็เริ่มหาตำแหน่งที่จะเจาะผนังพอได้ตำแหน่งว่าตู้เซฟมันอยู่ตรงไหนลิงเขาก็เริ่มทุบผนังจากนั้นเขาก็เริ่มเจาะตู้เซฟที่ไมเคิลกล้าเจาะเนี่ยก็เพราะว่าอีกห้องหนึ่งมันก็ไม่มีคนอยู่เหมือนกันเพราะว่าอีกห้องหนึ่งออกไปกินมื้อเที่ยงส่วนซูเคกับแบทเขาก็เริ่มทำความสะอาดพรมแล้วเครื่องดูดฝุ่นที่ไมเคิลทำมาเนี่ยมันก็เสียงดังกว่าปกติมากจนทำให้กลบเสียงตอนที่ไมเคิลกำลังเจาะตู้เซฟทางไมเคิลเนี่ยก็เจาะไปเรื่อยๆจนนายพลหัวหน้าใหญ่ขององค์กรครับเขาก็มาขอเจอกับผู้ถือการ์ดคนที่สามเลขาก็เลยบอกให้นายพลเนี่ยไปนั่งรอด้านในก่อนเดี๋ยวเธอเนี่ยจะตามกิฟฟินมาให้ไมเคิลเขาก็ได้ยินว่ามีคนเข้าห้องมาพอรู้ว่าห้องนี้มีคนอยู่เขาก็เลยสั่งให้ลิงหยุดเจาะก่อนแต่ถึงยังไงพวกเขาก็ต้องเจาะตู้เซฟนี้อยู่ดีไมเคิลก็เลยสั่งให้ลิงปรับสว่านให้หมุนช้าที่สุดเลยไอคนที่อยู่ในห้องเนี่ยน่าจะไม่สงสัยแล้วลิงก็ลองเจาะดูพอลองเจาะดูนายพลเขาก็ได้ยินเสียงครับแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรและในที่สุดลิงก็เจาะทะลุไปจนได้จนพวกเขาได้เจอกับการ์ดใบที่สามครับจากนั้นก็เริ่มก๊อปปี้ข้อมูลทางไมเคิลเนี่ยเขาก็เอาการ์ดมาถ่ายรูปเกนเนี่ยก็เริ่มทำการก๊อปปี้การ์ดแล้วตอนที่ไมเคิลกำลังรอเกนก๊อปข้อมูลไมเคิลเขาก็แอบฟังทั้งสองคนคุยกันแล้วสาเหตุหลักครับที่นายพลมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาไม่สบายใจเขาสงสัยว่าการ์ดที่ให้ไปเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่าเขาก็เลยต้องการเช็คให้แน่ใจครับว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันยังอยู่ดีคนถือการ์ดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเก็บไว้ในตู้เซฟยังไงมันก็ไม่หายไปไหนแน่นอนแต่นายพลเขาก็ต้องการดูการ์ดตอนนี้เลยไมเคิลที่ฟังอยู่ครับก็คิดในใจเอาแล้วกูเขาต้องเอาการ์ดไปคืนที่เดิมแต่เกนเนี่ยยังก๊อปข้อมูลในการ์ดไม่เสร็จเลยเกนเนี่ยก็ก๊อปได้แค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกนิดเดียวมันจะเสร็จอยู่แล้วจากนั้นเนี่ยกิฟฟินก็เปิดตู้เซฟออกมาพอเขาเปิดออกมาดูครับการ์ดมันก็ยังอยู่ที่เดิมนายพลเขาก็สั่งให้ผู้ถือการ์ดทุกคนเนี่ยเก็บการ์ดไว้กับตัวเองตลอดเวลาไมเคิลก็ถามลิงว่าเป็นไงก๊อปมาได้ไหมลิงก็บอกว่าครบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ครับพวกไมเคิลก็ต้องหนีกันแล้วซูเคกับแบทเองก็เก็บของกลับฐานดอนเองที่พาเจ้าของห้องไปกินข้าวเขาก็กลับมาแล้วเหมือนกันพอมาส่งเนี่ยดอนเขาก็ขอตัวกลับก่อนพวกไมเคิลก็กลับกันไปทางลิฟต์แล้วพอไปถึงรถได้เขาก็รีบกลับไปที่ฐานมอร์แกนเนี่ยหลังจากที่เธอทำงานไม่สำเร็จเธอก็โดนจับขังเอาไว้เพื่อจะถามเรื่องวิดเลอร์ต่อว่าวิดเลอร์เนี่ยมีแผนที่จะทำอะไรกับซิลล่าแต่ว่าเธอก็ไม่ได้บอกอะไรก็เลยโดนจับมานั่งทรมานในนี้แล้วตอนนี้มอร์แกนเธอก็กำลังจะหนีตอนนี้ทางไมเคิลก็มาวิเคราะห์กันต่อว่าคนในคลิปที่เขาถ่ายได้เนี่ยเป็นใครและเขาก็ได้รูปหัวหน้าใหญ่ขององค์กรมาครับแต่ว่าข้อมูลของคนเนี้ยไม่มีอะไรเลยแล้วตอนนี้ลูกน้องของนายพลก็มารายงานเขาว่ามีคนในกระทรวงความมั่นคงเนี่ยมาโหลดภาพท่านนายพลออกไปจากฐานข้อมูลนายพลก็เลยถามว่าใครมันเป็นคนโหลดข้อมูลของเขาลูกน้องเขาก็เลยบอกว่าไอ้คนที่โหลดข้อมูลไปเนี่ยชื่อดอนเชลนายพลเนี่ยเขาก็เลยให้ไวแอดไปตามสืบเรื่องนี้และตอนนี้ครับพวกเขาก็เริ่มตามล่าการ์ดใบที่สี่ที่ที่พวกไมเคิลอยู่ตอนนี้ก็คือสนามแข่งม้าไมเคิลก็สืบจนรู้ว่าผู้ถือการ์ดใบที่สี่เนี่ยชอบดูการแข่งม้ามากมีไมเคิลมาโฮนมายืนดูลาดเลาส่วนซูเคเนี่ยก็ยืนคุมเชิงอีกฝั่งหนึ่งซาร่ากับแบทเนี่ยก็รับบทเป็นคนเล่นการพนันแบทเขาก็ทำทีไปซื้อตั๋วพนันเขาก็บอกคู่ที่จะพนันลงไปพนักงานเนี่ยก็ยื่นตั๋วมาให้ แบทเขาก็เลยโวยวายบอกว่าที่เขาบอกอะมันไม่ใช่คู่นี้เขาเนี่ยจะแทงอีกคู่หนึ่งพอแบทเริ่มโวยวายครับไมเคิลก็ส่งสัญญาณให้ซูเคซูเคเขาก็เดินไปบอกยามว่าเนี่ยมีคนโวยวายอยู่ตรงนู้นช่วยไปจัดการให้หน่อยพอยามเดินออกไปแล้วลิงที่ยืนรออยู่แถวนั้นเขาก็เดินไปที่คอกม้าแล้วผู้จัดการสนามม้าเนี่ยเขาก็ได้รับรายงานว่ามีคนมาโวยวายเขาก็เลยจะลงไปดูพอไมเคิลเห็นแล้วว่าผู้จัดการสนามม้าออกมาจากห้องเขาก็ส่งสัญญาณให้ซาร่าครับแล้วที่หน้าห้องของผู้จัดการเนี่ยก็มีตำรวจเฝ้าอยู่ซาร่าเธอก็เดินทำแกล้งเป็นของตกตำรวจเนี่ยก็เลยเรียกซาร่าว่าเนี่ยคุณทำของตกก็เลยทำให้มาโฮนกับไมเคิลเนี่ยเข้าไปที่ห้องของผู้จัดการได้ลิงที่เข้ามาที่สนามแข่งเขาก็กำลังจะเอาอุปกรณ์บางอย่างไปติดที่คอกปล่อยม้าคอกที่แปดแบทเองที่ยังโวยวายไม่เลิกก็มีผู้จัดการกับยามเนี่ยเดินไปคุยกับเขาเจรจาให้สงบสติอารมณ์ก่อนและทางไมเคิลที่เข้ามาที่ห้องผู้จัดการได้เนี่ยเขาก็เอาเครื่องขโมยข้อมูลไปติดไว้ที่ใต้โต๊ะของผู้จัดการมาโฮนก็บอกว่าพวกเราเนี่ยต้องไปได้แล้วผู้จัดการจะกลับมาแล้วไมเคิลก็เลยโทรถามเกนว่าเป็นยังไงบ้างสัญญาณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเกนเขาก็บอกว่าสัญญาณชัดเจนและนี่ก็คือผู้ถือการ์ดคนที่สี่ที่จะเป็นเป้าหมายคนต่อไปผู้ถือการ์ดคนนี้เขาก็มานั่งเชียร์ม้าแล้วม้าที่เขาเชียร์ก็คือม้าหมายเลขแปดลิงที่ติดอุปกรณ์เสร็จแล้วเขาก็เดินมาเรียกซูเคออกไปดูผลงานกันไมเคิลเองก็มาดูที่สนามแข่งม้าแบทมาโฮนซาร่าเนี่ยเขาก็มาดูผลงานของพวกเขาและตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเริ่มแข่งม้าแล้วพอกำลังจะปล่อยตัวเนี่ยไมเคิลก็กดเครื่องส่งสัญญาณทำให้ประตูเบอร์แปดมันติดแล้วเบอร์แปดเนี่ยมันก็ออกช้ากว่าชาวบ้านเขาไอ้ผู้ถือการ์ดคนที่สี่นี่ก็โมโหเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเชียร์ม้าเบอร์แปดอยู่เขาก็เลยจะไปขอพบผู้จัดการสนามม้าครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามแผนที่ไมเคิลวางไว้พอมาถึงห้องผู้จัดการเนี่ยเขาก็โวยวายเรื่องที่ประตูมันติดแล้วตอนนี้ครับเกนก็เริ่มก๊อปข้อมูลการ์ดซิลล่าใบที่สี่แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็รอลุ้นว่าจะโหลดเสร็จหรือเปล่าและตอนนี้ผู้จัดการสนามม้าลูกน้องเขาก็รายงานว่าเจอสิ่งผิดปกติที่ประตูเบอร์แปดผู้จัดการเนี่ยก็เลยจะลงไปเช็คดูผู้ถือการ์ดเนี่ยเขาก็เลยจะลงไปด้วยพอพวกเขาออกจากห้องไมเคิลก็ถามเกนว่าเป็นไงบ้างเกนก็บอกว่าเรียบร้อยพวกเราก๊อปข้อมูลซิลล่ามาได้ที่เหลือเนี่ยก็แค่ไปเอาเครื่องขโมยข้อมูลแล้วก็กลับมาที่ฐานได้ซาร่าเธอก็ใช้แผนเดิมครับเดินเข้าไปคุยกับตำรวจอีกรอบมาโฮนเขาก็เข้าไปที่ห้องของผู้จัดการและเขาก็ได้อุปกรณ์มาแล้วแล้วที่เหลือมันก็แค่มาโฮนเดินออกมาจากห้องได้ก็จบซาร่าเธอพยายามชวนคุยกับตำรวจคนนี้ครับแต่ตำรวจคนนี้มันไม่สนใจเลยมาโฮนเขาก็เลยจะเดินออกไปข้างหลังแทนซาร่าเธอก็เลยเดินออกไปก่อนดีกว่ามาโฮนเขาก็เดินออกมาประตูหลังเรียบร้อยครับมันก็มีตำรวจเฝ้าอยู่สรุปมาโฮนโดนจับพวกไมเคิลเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันแล้วก็เหลือแต่มาโฮนที่ยังไม่มาแล้วตอนนี้ครับมาโฮนก็โดนจับขึ้นรถตำรวจไปแล้วทีนี้แหละครับงานเข้าทั้งแก๊งเลยมาโฮนโดนคุมตัวมาที่สถานีตำรวจข้อหาบุกรุกเขตหวงห้ามแล้วก็ทำลายเจ้าพนักงานแล้วเอกสารปลอมของมาโฮนก็มีชื่อว่าแฟรงค์มาโฮนก็โดนจับพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วถ้าเกิดศาลตัดสินแล้วมีการตรวจสอบลายนิ้วมือในระบบทีนี้แหละศาลจะรู้ทันทีว่ามาโฮนเนี่ยใช้ชื่อปลอมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวตนของมาโฮนก็จะถูกเปิดเผยแล้วองค์กรเนี่ยก็จะมาตามล่ามาโฮนแน่ๆจากนั้นมาโฮนก็ถูกส่งตัวเข้าห้องขังลิงเขาก็โทรให้ดอนเนี่ยช่วยพามาโฮนออกมาหน่อยเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ที่เขา ดอนเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะลองดูก่อนว่าเขาทำอะไรได้บ้างไมเคิลก็บอกกับทุกคนว่าตอนเนี้ยพวกเราทำได้แค่หาตัวผู้ถือการ์ดคนที่ห้าเท่านั้นแล้วพวกเราเนี่ยจะเริ่มงานทันทีที่ได้อุปกรณ์กลับมาตอนนี้ครับทางมอร์แกนที่หนีมาได้เธอก็มาพักที่บ้านพี่สาวของเธอพออาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยเธอก็ขอรูปปั้นตุ๊กตาครับที่เธอเคยฝากไว้ให้กับพี่สาวพอทุบมันแตกมันก็มีปืนกับเงินอยู่ข้างในนั้นแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่มอร์แกนจะล้างแค้นพี่สาวของมอร์แกนเนี่ยก็ทำหน้าไม่ถูกเลยตอนนี้ครับทางดอนเนี่ยลองมาเจรจากับเจ้าหน้าที่ดูพอลองเจรจาดูแล้วเขาก็เอาเอกสารมาให้มอโฮนเซ็นแต่มันก็ไม่ใช่เอกสารปล่อยตัวเป็นแค่เอกสารที่โอนทรัพย์สินที่ตำรวจยึดไปสรุปก็คือดอนเนี่ยจะได้ไปแค่ตัวอุปกรณ์ขโมยข้อมูลส่วนมาโฮนเนี่ยก็ยังจะติดคุกต่อไปจริงๆแล้วมาโฮนเนี่ยเขาก็ไม่อยากเซ็นถ้าเซ็นก็คือจบเลยถ้าทีมได้อุปกรณ์ไปมาโฮนก็จะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยติดคุกไปแล้วแต่สุดท้ายมาโฮนก็ยอมเซ็นครับเพื่อให้พวกไมเคิลได้ทำงานต่อไปลิงก็มาบอกกับทีมว่าตอนเนี้ยดอนได้อุปกรณ์มาแล้วแต่ว่ามาโฮนเนี่ยยังติดคุกอยู่ไวแอดตอนนี้เขาก็มาเจอกับดอนเพราะนายพลเนี่ยสั่งให้เขามาสืบว่าดอนเนี่ยสืบเรื่องนายพลทำไมไวแอดเขาก็ถามกับดอนตรงๆเลยว่าดอนเนี่ยมาสืบเรื่องนายพลทำไมเพราะอะไรดอนเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยอยู่กระทรวงความมั่นคงไงแล้วมันก็มีผู้ก่อการร้ายที่หมายหัวท่านนายพลอยู่ไวแอดเนี่ยเขาก็อยากให้ดอนเล่าสถานการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงดอนก็เลยถามว่าคุณเนี่ยอยู่หน่วยไหนล่ะบัตรของรัฐบาลก็ไม่มีจะให้เล่าความลับของรัฐบาลได้ยังไงไวแอดก็เตือนดอนว่านายพลเนี่ยเขาต้องการความเป็นส่วนตัวดอนเขาเลยบอกว่าเออได้แล้วเขาก็เดินจากไปพอมองไปที่หน้ารถของดอนเขาก็เห็นเป็นบัตรจอดรถของสถานีตำรวจที่ดอนเพิ่งไปเยี่ยมมาโฮนมาเมื่อกี้แล้วตอนนี้ครับดอนเขาเอาเครื่องมือมาให้ไมเคิลเขาบอกว่าตอนนี้ไวแอดหาตัวเขาเจอแล้วแล้วไม่นานเนี่ยก็ต้องหาตัวมาโฮนเจอแล้วถ้าเข้าถึงตัวมาโฮนได้มันก็จะเข้าถึงตัวพวกไมเคิลด้วยดอนเขาก็แนะนำไมเคิลว่าเนี่ยเขาสามารถปิดเรื่องของมาโฮนได้นะก็คือการฆ่ามาโฮนนั่นแหละแต่ว่าไมเคิลเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ไมเคิลตอนนี้ก็มานั่งหาวิธีเข้าถึงตัวผู้ถือการ์ดคนที่ห้าแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะมีใครสนใจเพราะว่าพวกเขาเนี่ยคิดว่าถ้ามาโฮนสารภาพความจริงเมื่อไหร่ก็จบคนในองค์กรเนี่ยเดี๋ยวก็บุกมาที่นี่แน่ๆไมเคิลเขาก็บอกว่าเนี่ยพวกเราจะมาเถียงกันเรื่องนี้ทั้งวันยังได้เรื่องที่มาโฮนจะสารภาพหรือเปล่าแต่ถึงยังไงเนี่ยพวกเราก็บุกช่วยตัวมาโฮนออกจากโรงพักไม่ได้และตอนนี้ครับไวแอดก็มาถึงที่สถานีตำรวจเขาก็หาว่าดอนเนี่ยมาเยี่ยมใครก็เจอเป็นชื่อของแฟรงค์ครับไวแอดก็เลยบอกกับตำรวจว่าเนี่ยเขาจะมาเยี่ยมแฟรงค์พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาโฮนเขาก็ได้ยินครับว่าใครมาเยี่ยมกูวะพอหันไปมองเนี่ยก็เจอไวแอดครับก็คือไอคนที่มันฆ่าลูกชายของเขาตำรวจที่ดูแลอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังเยี่ยมไม่ได้ไวแอดก็เลยถามว่าแฟรงค์เนี่ยจะถูกส่งตัวไปที่ศาลไหนเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปที่ศาลนั้นเองตัดมาที่ทางไมเคิลครับมาโฮนเนี่ยเขาโทรมาบอกไมเคิลว่าตอนนี้ไวแอดมันเจอเขาแล้วมาโฮนก็บอกเลยว่ายังไงเขาก็ไม่รอดก็เลยอยากขอร้องให้ไมเคิลเนี่ยช่วยล้างแค้นแทนเขาทีมาโฮนเนี่ยเขาจะไม่ยอมบอกเรื่องของพวกไมเคิลแน่นอนแต่แค่อยากให้ไมเคิลสัญญาว่าจะล้างแค้นแทนเขาพอไมเคิลรับปากว่าจะล้างแค้นให้มาโฮนเขาก็วางสายไป ไมเคิลเนี่ยเขาก็รู้สึกผิด แล้วตอนนี้ไมเคิลก็มาที่สถานที่หนึ่งตอนที่เห็น จี พี เอส เนี่ยเขาก็โทรถามไมเคิลว่าพวกไมเคิลเนี่ยจะทำอะไรไมเคิลก็บอกว่าถ้าเสร็จเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรกลับใช่ครับพวกเขามาช่วยมาโฮนแล้วตอนนี้มาโฮนก็ถูกพาตัวมาขึ้นศาลไวแอดเองเขาก็ตามมาที่ศาลเหมือนกันแล้วตอนนี้ถ้าไม่มีตำรวจเนี่ยมาโฮนเนี่ยเขาลุกไปฆ่าแล้วกลับมาดูทางทีแบ็กนิดนึงหลังจากที่เขากำลังหาว่าวิลเลอร์เนี่ยซ่อนอะไรไว้พนักงานคนนี้ครับก็เดินมาบอกว่าเอกสารค้าขายทุกอย่างที่ทีแบ็กเป็นคนทำมันปลอมขึ้นหมดเลยและเขาเนี่ยจะแจ้งตำรวจมาจับทีแบ็กเขาก็สั่งให้ทีแบ็กรออยู่ที่ห้องนี้แหละแล้วใครมันจะรอครับทีแบ็กก็อยู่ไม่ได้แล้วเขาก็รีบลบรอยนิ้วมือพอลบเสร็จเนี่ยเขาก็วิ่งหนีออกไปมาดูทางมาโฮนกันต่อซาร่าเธอก็เดินเข้ามาในศาลมาโฮนเนี่ยก็งงเลยว่าซาร่าเธอเข้ามาได้ยังไงซาร่าเธอเดินมาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นทนายของแฟรงค์แล้วก็จะขอเอกสารทั้งหมดของแฟรงค์ด้วยแฟรงค์นี่คือชื่อปลอมของมาโฮนนะครับทนายเนี่ยก็เลยยื่นเอกสารให้ซาร่าไปพอได้เอกสารมาแล้วซูเคเขาก็ส่งสัญญาณให้ไมเคิลไมเคิลเขาก็เลยเปิดเครื่องมันก็ทำให้ไฟที่ศาลเนี่ยช็อตจนหลอดไฟแตกแล้วห้องมันก็มืดทุกคนในศาลเนี่ยก็เลยวิ่งออกมาไวแอดเนี่ยเขาก็มองหามาโฮนแต่ตอนนี้มาโฮนไม่อยู่แล้วซาร่ากับซูเคเองก็ไม่มีใครอยู่แล้วเหมือนกันซูเคก็พามาโฮนวิ่งมาตามทางหนีไฟครับไวแอดเนี่ยก็วิ่งตามมาแล้วก็มีแวะสบตากันนิดหน่อยจากนั้นเนี่ยก็วิ่งหนีกันต่อมาโฮนเนี่ยก็ขึ้นรถไปกับลิงส่วนไวแอดเนี่ยเขาก็เดินไปหยิบปืนที่ซ่อนไว้ตรงถังขยะกะว่าจะมายิงมาโฮนแต่ว่าตำรวจตรงนั้นมันเยอะมากก็เลยทำได้แค่ขู่ไปก่อนมาโฮนนี่แบบเดี๋ยวมึงเจอกันพวกเขาก็เลยกลับฐานแล้วอย่างแรกที่มาโฮนทำก็คือขอบคุณพวกไมเคิลที่ทุกคนเนี่ยมาช่วยเขาทั้งที่ไม่ต้องก็ได้แล้วซาร่าเธอก็ยื่นลายนิ้วมือให้มาโฮนไปจากนั้นครับมาโฮนเขาก็โทรหาไวแอดเขาได้เบอร์มาจากเมียของเขาครับที่โทรไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับเป็นการขู่ฆ่ากันเฉยๆพอทั้งคู่คุยกันเสร็จเนี่ยมาโฮนก็เอาเบอร์มาทิ้งไว้ที่ถังขยะแล้วเกนเนี่ยก็แอบเก็บไปเพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่างจากนั้นก็จบครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าใครฟังมาจนถึงตรงนี้ก็ขอให้คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยและถ้าชอบมากอยากเป็นกำลังใจให้เนี่ยก็ donate กันเข้ามาได้นะครับเสียงในคลิปนี้ก็อาจจะแปลกไปนิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งได้ไมค์ตัวใหม่มาแล้วถ้าใครยังฟังไม่ชินหูเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลเนี่ยอร่อยมากอย่างน้อยคุณก็ต้องสั่งสักซองหนึ่งอะครับไม่งั้นคุณจะพลาดความอร่อยโอ้แม่งโม้จริงๆแต่ว่าผมยืนยันนะว่ามันอร่อยจริงๆโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Run.